お菓子でも食べて一息ついたら？一皿持ってきたんだよ。
เอาละครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปตีไอ้บอสใหม่นี่กันนะครับผม ซึ่งผมไปตีมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้นะครับผม จากที่สังเกตนะครับเมื่อกี้ผมไปตีตรงนี้นะครับผมซึ่งมัน ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับแต่ว่า เหมือนจะมี quest ด้วยนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมไปตีบอสก่อนดีกว่านะครับ ก็ เราจะ warp มาตรงนี้นะครับ ในการเดินทางที่ไปตรงนี้นะครับผม ถ้า warp มาตรงนี้นะครับผมมันจะต้องขึ้นเขา ขึ้น อะไรต่างๆมากมายนะครับผม มาตรงนี้เราก็เดินช้านะครับ กว่าจะถึงนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้มันอาจจะไกลก็จริงแต่ว่าเราก็สามารถบินมาได้นะครับผม เป็นวิธีที่สะดวกที่สุดนะฮะ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับผมในการที่จะบินมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็บินไปเรื่อยๆครับผม เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผม ก็ไอ มินิบอสนะครับผมตัวใหม่เนี่ยมันจะอยู่ตรง ช่องตรงนี้นะครับผมซึ่ง เดี๋ยวหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม มันเหมือนจะมี ช่องให้เข้าไปนะครับ มันจะเข้าได้ทางนี้อีกทางแล้วก็ ตรงนี้ทางหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะ มีด้านบนด้านโน้นนะครับผมด้านหน้าของผมนะอีกทางหนึ่งที่ผมหาเมื่อกี้นะครับ ซึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปตีเจ้าบอสนี้กันนะครับผม ไป นะครับตอนนี้ผมอยู่ฟูล7นะครับลูก7มอนก็จะเวล91นะครับมาถึงนะครับเราก็รอให้มัน แบบว่า นะครับอันนี้ก่อนนะครับ เตรียมพร้อมเตรียมตัวนะครับผม
熱々でしょ？うん、助けて。
燃えろ。
จบประมาณนิดหนึ่งนะครับ
みんながそばにいてくれれば。
吸引テスト開始。姿を見せよ。無双の風。
ท่านี้นะครับก็จะแรงมากนะครับ
冒険だ冒険。
นี่ครับ ก็ถ้าไม่มีโล่เนี่ยก็ต้องหาตัวบัฟดีๆต้องหาตัวฮิวดีๆนะ
黒き翼よ、昼夜を切り裂き。
全力攻撃だ。
それやー6308式、それ、うん、5番火を吹け。ふっ。断罪の名において話が通じないなら叩くま6308式ユニット。
くらえ。みんなは俺が守る。
ท่านี้เอาตัวที่มันตึกๆหน่อยครับมาแล้ว ทำไมเขาไม่มีลูกนะครับ
火よ。安全距離確認。
はあ、やっ、断罪の名によ。
ね。
それ。
全力攻撃だ。
はあ、安全距離確認。
夜の源源。
ゴバー、火を吹け。はあ。
ก็ นะครับท่าที่ควรระวังมากที่สุดนะครับจากที่ดูมานะครับผมจากที่เล่นมา ก็คือถ้า ปล่อย แรงระเบิดนะครับ วิธีแก้นะครับผมให้เอาตัวที่ เลือดเยอะที่สุดนะครับหรือว่าถึกที่สุดเนี่ยนะครับผมเอามารับ damage ถ้าทีมของคุณไม่มีโล่นะครับผมตัวมีโล่นะฮะก็ ถ้ามีโล่ก็ถ้าเจอไอ้ธาตุหินนะครับผมก็ จะได้รับความเสียหายนิดหน่อยเหมือนกันนะครับผม
周りを探索してみないか？もしかしたらお宝が隠れてるかもしれないぞ。
ทีนี้นะครับ
よし、出発。
มาดูกันนะครับผมลองมาหลายรอบนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเกลือเลยนะครับผมซึ่ง รอบนี้มันจะเกลือป่ะครับก็ไม่ได้สีทองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าจะได้ไอ้เจ้านี่มานะครับผม อันนี้นะครับไว้ ของอัพตัวละครนะครับของตัวใหม่ที่กำลังจะมาก็คือฮูเตานั่นเองนะครับ แล้วก็ artifact สีทองก็ ยังไม่ได้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเกลือนะครับ โอเคนะครับผม